ยินดีต้อนรับเข้าสู่เบรกที่ 2 ค่ะสำหรับเบรกนี้นะคะ เราก็จะมีเกมมาเล่นกันใช่ไหมคะพี่เชอร์
ใช่ค่ะ
ของง่ายๆนะคะ
เตรียมมาว่ารู้สึกว่าน้องๆทุกตัวจะต้องมี character หรือมีความสามารถพิเศษเป็นของตัวเองกันแน่นอนเลย พี่ก็เลยอยากเห็น
มาแล้ว
ว่า Cat Idol Talent ของน้องๆ จะสามารถแบบโชว์ออกมาได้แค่ไหนค่ะ แบบโชว์ออกมาเต็มที่เลยอะไรที่พิเศษอะไรที่แบบว่าแค่ที่ว่าพิเศษสุดๆตอนนี้คือแค่น้องอยู่บนโต๊ะให้ได้นานที่สุดอะ
อันนี้คือ
อันนี้คือ Amazing สุดแล้วนะ
เราเปลี่ยนเกมไหมคะ
หรือใคร
มีตัวที่ทำได้แน่นอน
ตีลังกาได้
น้องพร้อมแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ โดยนะคะ โดยกติกาง่าย ๆนะคะ พี่ออนกับพี่เชอร์จะให้แต่ละทีมเนี่ยมีเวลาโชว์ talent ของแต่ละท่านแต่ละท่านใช้คำว่าแต่ละท่าน โดยทีมละ2เป็นเวลา 2 นาทีนั่นเองนะคะ โชว์อะไรที่ประทับใจที่สุดเราจะคัดเลือก 2 ทีมเป็นผู้ชนะค่ะ จากทั้งพี่ออนและพี่เชอร์เลย
โอเคค่ะ พวกเราพร้อมไหม
เราอะพร้อมแต่แมวเราไม่พร้อมใหญ่เกิน
ไม่เราอะพร้อมแต่น้องเหมียวพร้อมหรือเปล่า
เราว่ามีตัวที่พร้อมมากๆอยู่
จริงโอเคงั้นเราส่งคานาเมะ
คานาเมะไปก่อนเลย
โอเคค่ะ
เชิญข้างหน้าเลยค่ะ
ไปเลย
คานาเมะ
เป็นตัวที่เรียบร้อยที่สุดแล้ว
ลองเหยียบน้องหญิงข้างหลังไหม
เนียนไปกับผ้า
ใช่กลมกลืนกับผ้ามาก
โอเคค่ะ ตัวที่หนึ่งของเรา
อยู่ข้างบนไว้นะลูก
พี่เชอร์เขาเดาให้หน่อยนะคะ
ไปแล้วน้องไปอึแล้วตอนนี้ห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำสักครู่นะคะขออนุญาตเข้าไปห้องน้ำ
จับเวลาแล้วป่ะคะ
ตื่นเต้นไงตื่นเต้นหญิงก่อนไหม
จะฝากให้
อย่ายังคิดไม่ออกโอเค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 
จะฝากให้พี่เชอร์เขาเดาให้หน่อยนะคะ
ไม่ได้นี่ด้วยนะเข้าไปนอนในห้องน้ำ
อุ้ยนางนอนในห้องน้ำเฉยๆดูออกมาลูกออกมาก่อน
อันนี้จับเวลายังพี่
นิดนึงนะลูก
หรือมันจะเป็นพี่บูซิเฟอร์ไหมพี่บูซิเฟอร์อยู่
แค่ตั้งบนโต๊ะอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขออีกรอบนะคานาเมะ
อ๋อ1 2 3เริ่มอย่างนี้นะคะ
น้องแมวท่านไหน
โอเคนะ
บนโต๊ะได้แล้วเริ่มเลย1 2 3
สวัสดีค่ะ ชื่อคานาเมะนะคะคานาเมะคามิซามะเมียว
ชอบของเล่นนั้นเป็นพิเศษ
ชอบของเล่นนั้นเป็นพิเศษค่ะ ลูก ลูกเห็นนี่ไหม
ยกเว้นวันนี้
ยกเว้นวันนี้พี่ว่ายกเว้นวันนี้
ลูกเห็นนี่ไหมลูกเห็นนี่ไหม
เห็น
นี่คือสิ่งที่เรียกว่าลูกบอลพัฒนาการเป็นไงเป็นไงอุ้ยหอมนวลอย่าเพิ่งจับไม่ใช่หอมนวลใคร
ฮีโร่
คานาเมะรู้จักสิ่งนี้ไหมนี่มันพัฒนาการลูกถ้าลูกเล่นแสดงว่าลูกฉลาดนะลูก
ไม่
ไปแล้ว
ไปเลย
กลับไปที่เดิมตัวแพงนิดหน่อยนะคะไปแล้ว
แค่นี้จริงๆอ่ะพี่ว่า
จริงค่าตัวแพงอ่ะไม่ไหว
อ๋อ
อีกที่
ได้
น้อง
ยังไม่หมดเวลา
สุดใจ
น้องเขาไปอยู่ด้านหลังขอเวลาค้นตัวสักครู่
แป๊บนึงนะคะทุกคน
อันนี้นะ
เขาไปอยู่หลังตู้ไอ้นี่เลย
ไม่หนูคิดว่าตอนนี้น้องๆอาจจะอยากขายของของเราตรงนี้หรือเปล่า ก็เลยแบบไปอยู่ตรงนี้
ปุ๊กปิ๊งระวังจานเด้อ
ใช่ไหมพี่ออมแบบจานเจิญพวงกุญจงกุญแจคือน่ารักมาก
พี่ๆซื้อได้นะคะจานนะคะ
ใช่
จาน
จาน
ๆแป๊บนึงนะคะ
มาแล้ว
ตอนนี้
ตอนนี้น้องกำลังกลับมาแล้วนะคะ อีกสักรอบอีกสักรอบดูต่อได้เลย
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
อีก1 นาทีจะไม่ให้นั่งแล้วค่ะเดี๋ยวน้องไปนะคะก็จะ
Okay.
อุ้มไว้นะคะ เพราะว่าความสามารถพิเศษของคานาเมะก็คือเป็นแมวที่นิ่งๆ แล้วก็เงียบๆเขาสามารถนอนได้ทุกที่เลยค่ะ ตอนนี้ก็
ได้แล้ว
กำลังมองหน้ามัมหมีอยู่นะคะ ว่าหลับได้ไหมหลับได้ยังตรงเนี้ยที่ประจำเลย นี่กำลังหลับตาอยู่นะคะ
โอ๊ยแต่ละลูก
ดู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 
ให้พี่เชอร์ดูด้วยเออให้พี่เชอร์ดูด้วย
โอ้ยเขาสบตาเขาสบตาเขาเล่น love scene
ชีวิตของความเป็นแม่อะเนาะ
จริง เค็งเค็งๆลูกอะเนาะ
แข็ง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 เมียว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  คานาเมะได้ยินไหม
คานาเมะ คานาเมะ
ใครอยู่ใน
คานาเมะบอกอยากนอนค่ะ
โอเค ขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะเย้ถือว่า
กดดันอ่ะ
เป็นบุคคลที่มีศักยภาพที่สุดในนี้แล้ว
จริงๆอ่ะเขาควรชนะแหละอยู่ตัวเดียวตัวอื่นคือไม่ได้จริง
ขนาดนั้นเลย
ทุกแคมเปญเลย
ตอนนี้หายไปหมดทุกตัวแล้วนะ
คือขนาดตัวที่นิ่งที่สุดเขายังวิ่งเลยอ่ะพี่ออม คือหนูไม่รู้จะทำยังไงแล้ววันนี้
งั้นต่อไปเราส่งใครไปดีคะพี่ออนพี่เชอร์เลือกมาหนึ่ง
ใครอยู่แถวนี้
พี่ออนหรือพี่เชอร์ช่วยเลือก
มีใครอยู่มีใครพอที่จะจับมาตอนนี้ได้ดีกว่า
ดูเหมือนจะไม่มีเลยค่ะ
งั้นเราตัดจบ
ตอนนี้เหมือนรู้งานเข้าไปแอบกันหมดเลยไปแอบกันหมดเลยอ่ะ ตอนเนี้ย
มีใครอยู่ใต้โต๊ะหรือเปล่า
ใช่
ฮีโร่ไหมคะฮีโร่
ได้ค่ะลูกสาวมาทำอะไรดีอ่ะคิดก่อน สวยๆสวยๆเป็นเส้น
มามีมาโชว์
นั่งได้นาน นั่งอยู่บนโต๊ะได้นานที่สุดอะโอเคเลย
ความสามารถคือตีลังกานั่นเองนะคะ
ดิ้นหนีจากแม่
แต่จริงๆแล้วน้องหญิงนะคะ เป็น main dance นะคะคือถ้าใครได้ตามอินสตาแกรมของน้องเนี่ยจะเห็นว่าน้องจะมีคลิปเต้นออกอยู่บ่อยๆนะคะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับอารมณ์ด้วย อารมณ์วันนี้อ่านหญิงนะ ขอ step แบบหน้าห้างสักนิดนึงเนาะแอโรบิกลูกแอโรบิกนะคะ1 2 3ไป1 2 3
ไปให้สุดไปให้สุด
วันนี้น้องหญิงไม่อยากออกกำลังกาย
รู้สึกว่ากินข้าวมาน้อย
หญิงบอกว่าเดี๋ยวยังไม่ชินแป๊บนึงยิง แม่ขออีกนิดนึงแม่ขออีกนิดนึง หนึ่งสอง
ใจเย็นใจเย็น
ไป
เออ
เออ เออ เออ 6 1 7เอาไปสุดไป
สู้แม่เกรงมาก
ปิ้นสู้สู้ปิ้นสู้สู้
หน้าแบบ enjoy มาก
เก่งแล้วลูกเก่งแล้วลูก เก่ง
สงสารลูกเหมือนกันนะ พยายามแล้ว
ต่อไปเป็นใครดีคะ
ใครคือหน่วยที่สามารถจับได้ใกล้ที่สุด
พี่บูเหรอ
พี่บูออกมาแล้ว
เดี๋ยวลูกแก ไปแล้ว คีระไหมข้างหลังใครจับขาเก่ง
นี่มีคีระอยู่ตรงนี้ด้วยนะ
คีระไหม
คีระใกล้ๆ
คีระอยู่นี่นิ่งเลยนิ่งเลย นิ่งเลย
เขามาจับ
วิวเหมือน cat cafe เลยนะ
จริง
คานาเมะคือตาปรือ
น้องมีความปัจเจกส่วนบุคคลส่วนบุคคล
อยู่ส่วนใครส่วนมัน
น้องสาว
โอ้ย
คีระมาแล้วค่ะ
มา
สวัสดีค่ะคีราค่ะสกอตติชโฟนนะคะ วันนี้จะใช้ไม้ตกในการโชว์ค่ะ
ว้าว
ปกติแมวตัวอื่นจะชอบฝั่งนี้ แต่คีราชอบฝั่งนี้ค่ะ ใช่ไหมลูก เดี๋ยวเพิ่งออกนะ
เฮ้ย จริงเหรอ
ประสาทพัง
เฮ้ย สุดยอด
ตอนนี้มี princess มาร่วมแจมด้วยนะคะ
ของโปรดพี่ปินเขาด้วย
เฮ้ย
กระโดดลูกกระโดดหน่อยกระโดดหน่อย
กระโดดหน่อยกระโดดหน่อย
กระโดดหน่อย
กระโดดไหม
สนุกกว่าแมวก็คือแม่แมวนะคะพี่ออม <laughs> บิวเต็มที่แล้วนะคะ
บิวเต็มที่แล้ว
ใช่แล้วคีราชอบยืนสองขาด้วยค่ะ คีรายืนสองขาไหมลูกวันนี้
เป็นตัวเดียวที่ยืนอยู่ได้นานมาก
คีราทำนี้ได้ไหม
กระโดดกระโดดเลยคีระ
กระโดดกระโดดกระโดด
กระโดดค่ะกระโดดคีระ
เวลาผ่านไปนะคะ
ไม่ได้เราขอมือได้คีรามือนุ่ม คีราเป็นแมวที่มือนุ่มมากค่ะ จะให้ดูเป็นเหมือนแบบโมเอะพอยต์
โอ้
เห็นไหมอ่ะ ตอนนี้หนูไม่เห็นเหมือนกัน
ทักมือทักมือหน่อยทักมือหน่อย ขอบคุณค่ะโอเค
อะไร พี่ลาขอบคุณค่ะ
เก่งมาก
มาพี่บูลุยต่อเลย
ไปเพื่อนบอยอีกคนนะคะพี่บู สุดเท่
เพราะคนหล่อของเรา
เขาคนหล่อ
สุดครูของเรา
พี่บูกับ
พี่บูใจเย็น
ยังไม่ทันอยู่บนโต๊ะเลยนะแบบแค่เฉียด
พี่บูมาพร้อมกับเสียง พี่บูวันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีคะ โบนั่งเฉย
เล่นกับบูเหมือนจับตุ๊กแกอะพี่นา
ๆโบ
จับหลังคอจับหลังคอจับหลังคอ ให้มันแบบสงบสงบ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะพี่พี่
ค่ะสวัสดีค่ะปูซิเฟอร์
จริงๆบูก็ชอบเล่นอันนี้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะเล่นไหม อ่ะบูเล่นเลย
เอ้ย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 
เร็ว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 
ไปสรุปเฮ้ยยืนอยู่ได้นานอยู่นะ อยู่บนยอดสุดเลย ทรงตัวดีทรงตัวดี
บูกำลังค้นพบความลับของจักรวาลอยู่นะคะ
กำลังติดต่อกับอะไรอยู่หรือเปล่า
ทำไมดาวเคราะห์ถึงโคจร
เก่งมากมือเก่งมากอุ้ยแต่เขาอยู่นิ่งๆได้นะ
ตัดภาพไปที่คานาเมะ
เฮ้ยอยู่นิ่งได้นานมาก
โอ้ เหมือนหอมแล้วอะตอน
เหมือนหอมเลย
เห็นถึงความ balance นะคะ
ก็คือวันนี้บูมาโพสท่าในแบบ
อ๋อในแบบหล่อๆทุกคูๆเท่
เท่มากเลยอ่ะ
หล่อมาก
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
เก่งมากค่ะ โอเค
อ่ะพี่หอมมาเลยต่อเลยลงมา
โอเคค่ะ พี่หอมพร้อมไหมลูก
พี่หอมมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว อ๋อ พี่หอมตัวยาว
เหลือใครอีก
หอมชูชู
หอมนวล
หอมนวลก็จะคล้ายๆลิงนิดนึงนะคะ นิดนึงค่ะ
หุ่น
ดี ใช่หุ่นเพรียวแล้วก็ขอเบิกของเล่นได้ไหมคะ
อันนี้คืออันตรายมากของเล่นอันนี้
อันนี้จะน่ากลัวนิดนึงค่ะแต่ว่าเป็นแบบว่าเป็น talent นี่
ชนะไปเลยชนะไปเลย
หอมนวลชอบวันนี้มากค่ะ
พี่รู้สึกดีใจที่ได้ซื้อไม้ไป
มากเลยค่ะ ใช่เวลาแบบ
มีกี่อันพังทุกอัน
ใช่โอ้ใจเย็นลูกโอ้โหกัดโชว์กัดโชว์
เอาแล้ว
ปล่อยก่อนนะลูกคนเก่ง
เอาแล้ว
ใช่ค่ะ
ไหนโชว์ดิ
โชว์ดิ
โอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะคะ มาลองลุ้น จะเป็นเราหรือเปล่า
น้องก็จะเล่นมันมากๆเลยค่ะ ได้แล้วลูกโอเค
โอ้
โอเคโอเคโอเค
โอเคแล้วลูก
ขอสูงสูงขอสูงสูง
ขอสูงพี่หอมพี่หอมกระโดดได้ไหม
พี่หอมจ้ำจ้ำ
จ้ำ
เข้าใจเลยนะทำไมเขาหุ่นดีเนาะ
อ๋อใช่ของนวลจะเป็นคนที่แบบว่าวิ่งตลอดเวลาอยู่ในห้อง
เก่งมากค่ะลูก
เก่งมาก
แมวไทยแหละ
ได้ขอบคุณค่ะ
ครบทุกตัวยังอ่ะ
ฮีโร่
ฮีโร่
ฮีโร่อยู่ไหน
ฮีโร่คือลำบากใจสุดเลย
ฮีโร่อยู่ไหนอ่ะ
ฮีโร่อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในนี้อ่ะ
อยู่ในนี้ปะ
อยู่ในนี้อ่ะแขนเทา
มาแล้วต้องล่อออกมา
ๆพี่โร่มาเร็วมาช่วยหมามีทำงาน
เอาจริงพี่เชอร์ตัดสินใจยากไหมคะตอนนี้
พี่พอจะชอบ
ตอนนี้ตัดสินใจได้สองตัวแล้ว
ชอบคำว่าหมามี
มีในใจไม่รู้ว่า
อยู่ในใจแล้ว
พี่เชอร์กับพี่ออนหลังจากที่ดูไปรู้สึกว่ามีแววไหมคะ
มีอยู่มีคนที่แบบมีตัวที่แบบรู้งาน
ใครทำอะไรใน
รู้งานได้ไหม
รู้งานใช่ต้องใช้คำนี้
ออกมาแล้ว
เย้คิดแล้วแป๊บนึงนะ
มา
โอเคค่ะพี่เชอร์พี่ออนตัวสุดท้ายแล้วค่ะ นี่เป็นชายหนุ่มของพวกเรา
ครับผมฮีโร่
มาพี่ฮีโร่
มาฮีโร่โอ้ย
นั่งเฉยๆลูก
รอเลยนะ
โลโลฮัลโหลสวัสดีค่ะ ชื่อฮีโร่นะคะ เป็นผู้ชาย ชอบความซุกซน แล้วก็ไม่ชอบคำว่าหมามีค่ะ ถ้าพูดคำว่าหมามีจะไปดูนะคะหมามีหมามีรักฮีโร่นะหมามี
ไม่ไป
หมามี
ไม่ไป
วันนี้เกิดรักล่ะปกติหนูต้องแทนตัวเองว่ามาหากองขยะหมามีหมามีหมามีเร็วโลอ่ะ
ไปแล้ว
มามีค่ะซุกซนชอบเล่นไม้ตกแมวเหมือนกันนะคะ
ไม้นี่ขายดีมาก
เอ้ยเอ้ย
หอมนวลคือจ้อง
ตามนวล ตอนนี้หอมนวลแบบจะพุ่งไปแล้วนะคะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
น่ารัก
เอ้ยมามี
นอน
เขาดูสบายใจอยู่นะ
หมามีรักฮีโร่นะหมามีหมามีได้ยินเขาว่าหมามีไหม
หมามีฮีโร่ก็รักหมามีเลยไม่ไป
ตัวแล้ว
นี่กัดไม้โชว์
แล้วก็จริง ๆ มีความสามารถพิเศษคือจริงๆฮีโร่ชอบกล้องนะคะ น้องจะแบบว่าแอคถ่ายรูปได้โลโลโลหนึ่งสองสามโน่นอยู่นี่ลูกหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามใช่มองกล้องพี่เชิญละหนึ่งสองนี่
เอ้ย
เขาจะเป็นสุดหล่อค่ะ
หล่อมากเลย
ฮีโร่
จะเป็นฉายาว่านายแบบใช่ไหมพี่ฟอง
ใช่เขาเป็นนายแบบอะไรอย่างงี้ใช่ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะขอบคุณนะคะ คุณลูกสุดที่รัก
มากเลยค่ะ
เก่งเก่งเก่งวันนี้เก่งมาก
ในระหว่างนี้มีเด็กคนนึงนอนหลับอยู่ในห้องน้ำค่ะ
คานาเมะ
คานาเมะ
หลับอยู่ในห้อง
คือไม่ได้ไปทำธุระเลยนะคะ ไปนอนเฉย
ใช่
พอเมื่อกี้แม่อยากให้อยู่ก็ไม่อยู่
โชว์ตัว
พอเสร็จแล้วอ่ะเออ นอนไก่ย่าง
จริงๆ
ได้ airtime นะลูก
ไม่
โอเคค่ะงั้นหนูอยากถามพี่เชอร์กับพี่ออนว่าหลังจากที่ได้ดูครบทุกตัวแล้วเนี่ยอยากให้คอมเมนต์แต่ละตัวหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างคะ
โอเค
แต่ละตัวซุกซนแล้วก็มี character เป็นของตัวเองมากเลยค่ะ ฮีโร่นี่ก็คือรู้งานเรียบร้อย
โชว์ตัวค่ะ
นิ่งมากทีนี้ยังไงดี
จริงอยากพอตอนที่อยากให้นิ่งไม่นิ่งพอเนี้ยเลยนิ่งจ้ะ
กวนนะเราอ่ะ
แล้วพี่ออนว่าไงบ้างคะ
พี่ออนเห็นหนึ่งความคือด้วยความแมวมันจะมีปัจเจกส่วนบุคคลสูงมากอะไรเงี้ยจะมีความแบบ ความแมวอะเนาะอย่างที่เรารู้กันแต่ว่าเหมือนแสดงว่าน้องๆ CGM นี่คือดูแลน้องๆน้องๆแมวดีมากๆเขาถึงแบบมีความสบายใจ ซุกซนใช่แล้วก็เล่นอย่างมีความสุขอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ๊ะเมื่อไหร่เปิดคาเฟ่คะ
เอ้ย
จะมีหรือเปล่า
มีหรือเปล่า
ต้องรอติดตาม
ตอนนี้มีกันอยู่ในหอนะคะ เปิดหอให้ทัวร์
เปิดหอเลยล่ะ
เปิดหอ
ใช่
ประมาณนี้
งั้นหนูอยากให้พี่อ่อนกับพี่เชิญเนี่ยเลือกว่าโดนน้องแมวตัวไหนตกนะคะคนละหนึ่งตัวค่ะให้เลือกได้เลย
โอ้ยยาก
เลือกยากมาก
แล้วฮีโร่ขอแรงหน่อยแล้วขอพลังขอคะแนนหน่อย
เชียร์หน่อยออนก่อนเลยก็ได้ออนได้ยาใช่ไหม
พี่ออนเลือกได้หรอ
ออนได้แล้ว
โอ้ย ลุ้นมาก ตัวไหนเอ่ย
คือทุกตัวน่ารักหมดเลยแล้วก็เห็นถึง character ชัดเจนมากๆนะแต่ พี่ออนขอเลือกน้องหอมนวล เพราะว่าน้องหอมนวลเป็นแมวที่เหมือนแบบ เขาเรียกว่า
แน่นอน
เป็นแมวที่แบบเขาเรียกว่า จาก trainee ตอนนี้สามารถติดเซมบัสึได้เลยนะคะ
น้ำตาจะไหล
น้ำตามามีจะไหลหนึ่ง
คือน้องมีความกล้าแสดงออกแล้วก็มีความโชว์ความเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆจริงๆสามารถโชว์เต้นแบบ อาลีมังกาอาลีมังกา
ริ้ว ขอบคุณมากเลยค่ะ
เป็นน้องแมวที่ติดเต็มได้เลยนะคะ
งั้นมาถึงตาพี่เชอร์บ้าง
อันนี้ขอเรียนรู้จากน้องหอมนวลเร็วลูก ไปเต้นกับเขาเร็วไปเต้นกับเขาบ้าง
เนโกเต้นเร็ว
ดูหน้าเนโกะ
เนโกะคือแบบ
แม่ทำอะไรนะ
โอเคค่ะ พี่เชอร์บ้างพี่เชอร์ชอบ
ของเชอร์เหรอคะของเชอร์ก็ชอบทุกตัวเลยนะเอาจริงๆแต่ว่าก็มีประทับใจเป็นพิเศษก็คือคานาเมะนะคะ
คานาเมะนี่ทุกแคมเปญเลยนะ
ตอนนี้แมวนิ่งคือชนะหมดเลย
ใช่ น้องแม วนิ่งๆ
น้องแมวที่นิ่งๆชนะหมดเลย
ประทับใจน้องฮีโร่มากเลยเนี่ย
เฮ้ย
นางนิ่งมาก
ขอคะแนนพิเศษนะ
แต่ขอเลือกคานาเมะค่ะประทับใจคานาเมะตอนนี้แบบบอกให้ตกก็ตกลูกเลยอะไรอย่างเงี้ย
คานาเมะฝากบอกขอบคุณจากในห้องน้ำนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่แต่ก่อนอื่นเลยขอนอกเรื่องแป๊บน้องฮีโร่คะได้ airtime เยอะมากลูก
เก่ง
ขอแบบรางวัลพิเศษให้ฮีโร่ได้ไหม
ขอรางวัลพิเศษให้ฮีโร่เหมือนกัน
โอเค งั้นหลังจากที่เราได้แมวผู้ชนะไปแล้วจากพี่เชอร์กับพี่ออนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแมวอีก 4 ตัวที่เหลือเนี่ยก็จะต้องได้รับการโหวตจากแฟนคลับทุกคนนะคะ ว่าถ้าใครที่มีโหวตเยอะที่สุดเนี่ยก็จะโดนทำโทษเนี่ยก็ฝากทุกคนอย่าโหวตลูกหนูนะคะ
เออ อย่าทำอย่างนั้นสิ พี่ขอพูดตรงนี้ว่าปรินเซสอะโดนไป2 week ละ พี่ของงดบ้างเหอะ ของงดบ้างเหอะ
ว่าไงพี่นีน่า
เอ็นดูด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรยังไม่เคยโดนนี่ได้ข่าว
คนที่ไม่เคยโดนอะโดนเลย
จะได้รู้ว่าเป็นยังไงไง
อุ้ยตาย
คีราคีรากับบูซิเฟอร์นะ
ใช่ก็สามารถโหวตได้ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ
ได้โหวตเลย
ฮีโร่หมดเวลาโชว์แล้วลูก
อ๋อมีโพล
อ๋อเดี๋ยวมีโพลเปิดโหวตให้
ใช่เลยงั้นตอนนี้ก็จะให้พี่ออนกับพี่เชอร์ฝากช่องทางการติดตามได้เลยค่ะ ฝากผลงานได้เลย
ค่ะออนของเชอก่อนเลยนะ ก็ฝากติดตามพวกเรา BNK48 ด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก CGM48 ด้วยก็ทาง YouTube Channel Facebook Instagram Twitter เนาะครบทุกช่องทางเลย แล้วก็ของ member ก็จะมี Instagram กับ Facebook นะคะทางแล้วก็มี TikTok ด้วยไงก็ฝากติดตามได้นะคะ รวมถึงเพลงเนี่ยสามารถฟังได้ทุก online streaming เลยนะคะ
เย้
ล่าสุดจ้า จีอะ
ใช่ของก็ตามพี่เชอร์เลยค่ะ เพราะว่าพี่เชอร์งานส่วนตัว spoil ได้ไหมคะ
ยังไม่มีอะไรเลยอะค่ะลูก
บอกอะไรไม่ได้เลย ของ
ไม่รู้เลย
ก็เหมือนกัน ใช่งั้นฝากแบบน้องน้องแมวแม CGM น่ารักน่ารัก
ฝากน้องแมวใช่ฝาก Cat Idol Challenge ด้วยนะคะไปติดตามได้น้องๆ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
Instagram เนาะ Instagram ของน้องด้วยไปตาม
พี่ออนฟอลหมดแล้วฟอลหมด
ได้
โอ้ยขอบคุณค่ะ
แล้ว
ไปรอติดตามความน่ารักนะคะ
จะบอกว่าตอนนี้พี่ๆทำโพลเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แฟนคลับอย่าลืมไปกดโหวตกันนะคะ ว่าวันนี้อยากให้ใครโดนลงโทษนะคะ
อุ้ย
คนที่ได้รับผลโหวตมากที่สุดจะโดนลงโทษมัมหมี่ของเขาจะโดนลงโทษนั่นเอง
ใช่
ค่ะ
ฝากด้วยนะคะสำหรับ
ไปแล้วสู้ๆนะหลับแล้วลูกหลับแล้ว
ฮีโร่หลับ
ฮีโร่
ฮีโร่อย่างนี้ฮีโร่น่าจะโดนนะ
โอ้ย
ฮีโร่บอกว่าเดี๋ยวผมโดนเองอยู่ตรงนี้พอดีไงเลือกง่าย
ฮีโร่ไม่ถูกเลือก
ว่าใช่ฟอร์จริง
ลูกเตือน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 เลย
หลับไปแล้ว
โอเคค่ะก็สำหรับเบรกนี้ก็สนุกสนานมากเลย แล้วก็ได้เจอพี่เชอร์กับพี่ออน แล้วก็ได้รู้ว่าพี่เชอร์กับพี่ออนแบบว่า ชอบแมวตัวไหนยังไงก็ฝากน้องๆแมวของพวกเราด้วยนะคะ ทั้ง6ตัว ถ้าเกิดมาเชียงใหม่ก็มาเล่นกับน้องเราได้ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะคะ ไว้เจอกันเบรกหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ